สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระคอมกันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับเข้ามาชม EP ีก่อนหน้ากันได้เลยนะครับมีให้เลือกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามกันด้วยครับติดต่อร้านพระ .com ได้นะครับ 065-647-1377ครับกดติดตามช่อง youtube ร้านพระ .com เพดล้านพระ .com กดซับะไคร์กดติดตาม,ต,ต,ามติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับหากพบว่าเก๊ครับยินดีคืนเงินแน่นอนครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเรามาชมกันเลยครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ฝากดู EP ก่อนหน้าและย้อนหลังด้วยนะครับ ของช่องร้านพระ c o m มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะแล้วก็สําหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของของังสามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ c o มครับมีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะรับประกันพระแท้นะครับบริการจะส่งตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อสนับสนุนนะครับไอช่องร้านพระ .com ด้วยครับ